อ่ะมาดูสองตัวบนบ้างครับ สองตัวบนงวด วันที่หนึ่ง กุมภาพันธ์นะครับ เดี๋ยวจะย้อนหลังให้ดูนะครับสามงวดนะครับ ตามสูตรนี้นะฮะตามสูตรนี้เลย ตั้งแต่สี่สี่หกนะครับ นี่ฮะ ตั้งแต่สี่สี่หก เก้าห้าหนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ศูนย์เก้าเจ็ด เจ็ดห้าเจ็ดห้าสี่สี่แล้วก็เก้าเจ็ดเก้านะครับ มาดูงวด ล่าสุดเลยครับ งวดวันที่ หนึ่งกุมภาพันธ์ครับ ย้อนหลังไปงวดเจ็ดห้าเจ็ดครับ เนี่ย คำนวณได้ สามเจ็ดศูนย์ห้านะครับ จับคู่ จับคู่กับศูนย์สองสี่หก นี่ครับ ศูนย์สองสี่หกเจ็ดนะครับ นี่ฮะ จับคู่ก็จะได้ประมาณ หนึ่งสองสามสี่ สี่ห้ายี่สิบชุดครับ ยี่สิบชุด สูตรนี้วิ่งห้านะครับ งวดนี้วิ่งห้านะครับวิ่งห้าตัวเดียว นะครับ วิ่งห้าตัวเดียว วิ่งห้าตัวเดียวตามสูตร ตามสูตรนี้เลยครับ นี่ครับ นี่ครับ วิ่งห้าตัวเดียวตามสูตรนี้เลยครับ ตามสูตรนี้ครับ ก็จะได้ สูตรนี้ตัดแล้วก็จะเหลือห้าชุดนะครับ นี่ครับ หวยออกเจ็ดห้าเจ็ดนะครับ เข้านะครับวิ่งห้าครับ ต่อไปครับ งวด ห้าสี่สี่ งวดนี้จะวิ่งสาม ตัวครับสามสี่ห้านะครับ จะวิ่งเยอะหน่อย นี่ครับสามสี่ห้า ก็จับคู่กันนะครับคำนวณได้เก้าสี่ห้าสาม แล้วก็หลักหน่วยเจ็ดเก้าหนึ่งสามสี่นะครับ สี่ห้ายี่สิบ ยี่สิบชุด เราก็ตัด นี่ครับสามสี่ห้า สูตรนี้จะตัดเหลือเยอะแล้ว แต่เราก็มีสูตรตัดอีก นี่ฮะ ก็จะเหลือนี่ครับหวยออกสี่สี่ครับ หวยออกห้าสี่สี่ครับ เข้านะครับ นะฮะ ไปแบบเร็วๆครับ งวดต่อไปก็จะเป็น งวดล่าสุดนะครับ นี่ครับ หวยออกเก้าเจ็ดเก้านะครับ คำนวณได้ห้าเจ็ดเก้าสองหกนะครับ มาจับคู่กับ ห้าเจ็ดเก้าหนึ่งสองนะครับ ตามสูตรนะครับ สูตรนี้จะวิ่งหกกับเจ็ดนะครับ สูตรนี้จะวิ่งหกกับเจ็ดนะครับ ก็จะเหลือ วิ่งหกกับเจ็ด นี่ฮะ วิ่งหกกับเจ็ด นี่ฮะ วิ่งหกกับเจ็ดนะครับงวดที่แล้วนะครับ นี่ครับ นี่ วิ่งหกกับเจ็ดก็จะเหลือหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามชุดนะครับจากยี่สิบชุด นี่ครับหวยออกเก้าเจ็ดเก้าฮะ นี่ครับเข้านะครับ หวยออกเก้าเจ็ดเก้านะครับ ต่อไปงวดวันที่หนึ่งกุมภาครับ นี่ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว งวดนี้วิ่งสองนะครับวิ่งสองกับเก้าครับ วันนี้วิ่งสองกับเก้านะครับ มาจับคู่กันเลยครับคำนวณได้หกเก้าศูนย์สองห้า จับคู่กับเก้าหนึ่งสามห้าหกนะครับ วันนี้จะได้ยี่สิบห้าชุดนะครับ ยี่สิบห้าชุดเต็ม ยี่สิบห้าชุดเต็มนะครับ คัดแล้วคัดแล้วคัดแล้วก็จะเหลือ ก็จะเหลือนี่เลย วิ่งเก้า วิ่งเก้านะครับวิ่งเก้ากับ กับ วิ่งเก้ากับสองนะครับ นี่ฮะวิ่งเก้ากับสองนะครับ นี่ฮะ วิ่งเก้ากับสองนะครับ ก็ประมาณนี้เลยครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามชุดนะครับ ตัดแล้วเหลือสิบสามชุด นี่ครับ งวดวันที่หนึ่งนะครับ หนึ่งกุมภานะครับ หนึ่งกุมภาหกเจ็ดนะครับเพื่อนๆ นี่เลย ก็แคปไว้ดู แล้วก็ไปตัด หรือ เดี๋ยว เซียนเลขเด็ดจะมาตัดให้อีกทีหนึ่งนะครับ เซียนเลขเด็ดจะมาตัดให้อีกทีหนึ่งนะครับผมติดตามติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวจะมาตัดให้นะครับ โอเคครับเพื่อนๆ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ แล้วกด ถูกใจกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ